มาสรุปไตรมาสกัน โอ้โห โดนเทกระหน่ำ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเริ่มกันเลยครับ ว่ากันง่ายๆก่อนเลยหัวข้อแรก โอ้โห ตัวเลขโคตรสวยเลยเพื่อนๆ งบดีมาก ดีเวอร์นะฮะ อนาคตบ่งบอกเลยว่าโตขึ้นอีกเยอะ โอ้โห แต่ไม่ใจเย็นกันเลยนะฮะ ไม่เป็นไรอะก็เทกันไปครับ หุ้นร่วงแรงมากๆวันนี้นะฮะสาเหตุมันก็มาจากยาเม็ดลดความอ้วนตัวใหม่ Orforglipron ก็ผลทดลองออกมาครับ สร้างความผิดหวังเพราะว่าลดได้แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่บอกว่าเท่านั้นก็คือว่าตลาดเนี่ยให้ความเชื่อมั่นว่าอย่างน้อย โอ้โห ระดับลิลลี่ สิบห้า อ่ะต้องมีอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมา แต่ปรากฏว่าออกมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห พอตัวเลขไม่เข้าเป้า ทำไงครับ น้ำตาไหลสิครับ เพราะว่าใส่เงินไปแล้วครับ เจ็บใจขายมาซะเลย จบๆกันไป ขายแล้วปุ๊บก็ต้องหาที่ลง ถูกไหม มองซ้ายไม่เจอ เอ้ย มองขวา อ้าว มองขวา เจอพี่โว่นี่ว่า อ้าว พี่โนโวมาก็สวบสิครับนะลงทุนโนโวกันไปครับ บอกพี่โว่พวกผมกลับมาแล้ว ช่วยพาผมกลับเข้าสู่อ้อมกอดกันหน่อย ดันโนโวขึ้นไป ไฮไลท์ทางด้านการเงินเป็นยังไงกันบ้าง รายได้รวมไตรมาสนี้โหดมากนะ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะครับ ภายในไตรมาสเดียวนะ ไม่ธรรมดานะครับ นี่โตขึ้นจากปีก่อนประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เงินเข้าบริษัทรัวๆเลยครับ อย่างลิลลี่เนี่ยไม่ใช่แค่รายได้แน่นอน เพราะว่ากำไรโตกระฉูดเหมือนกันครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองฮะโอ้โห จัดการดีมาก แถมอัตรากำไรขั้นต้นสวยๆเลยครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นฐานยังสุดยอด โอละพากันขายกันแบบ เนี่ย บริษัทจะเจ๊งผมก็เลยงงมากเลย อ่ะ ก็ตามนั้นนะฮะ แผนใครแผนมัน อ่ะ ยังไม่จบครับ บริษัทก็ยังมั่นใจออกตัวแรงนะฮะ ไม่แคร์สื่อแน่นอน เพราะว่าประกาศปรับเป้ารายได้ทั้งปีขึ้นมาอีกนะ มองไปที่สุดๆแล้วนะครับ สองจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐทำได้แน่ เขามั่นใจนะครับ ก็ให้มันสมฐานะหุ้นยาอันดับหนึ่งของโลกกันไปเลย ตัวท็อปเลยครับ จากค่าย Lilly Record ก็ส่งมอนจาโรนะครับ นี่คือสุดยอดเครื่องจักรผลิตเงินให้กับอีไลลิลลี่นะครับ ทำรายได้ไปประมาณสัก ห้าจุดสอง พันล้านเหรียญ อยู่เยอะมากนะฮะ ส่วนดาวรุ่งพุ่งแรง ยาลดน้ำหนักเซฟบราวน์นั่นเอง ก็โตแบบสบายๆนะฮะ แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ โหดขนาดนี้ สามหลักจัดไปนะฮะ ทำเงินไปอีก สามจุดสี่ พันล้านเหรียญนะครับ พอสองตัวนี้มารวมกันบอกได้เลยว่าใครก็เอาไม่อยู่นะฮะ ไตรมาสเดียวพี่แกฟาดกันไป แปดพัน ล้านเหรียญสุดๆนะครับ นี่คือตัวขับเคลื่อนบริษัทอย่างแท้จริง พอลองอย่างยารักษามะเร็งนะ วอเซนิโอ นี่ก็ยังโตเรื่อยๆ สบายๆ เสริมไตรมาสกันไป ซี อี โอ ว่ายังไงบ้างครับ เขาก็ออกมาบอกย้ำเหมือนเดิมครับ ด้วยความมั่นใจคนนี้เก่งมากนะครับ คนนี้เป็นคนเอา เอ ไอ เข้ามาบริษัทแบบแรกๆในสหรัฐเลยนะ เออ ลิลลี่เนี่ยแหละ ออกมาตอกย้ำความสำเร็จนะครับว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งไตรมาสที่แข็งแกร่งสุดๆ เราขับเคลื่อนกันด้วยยอดอย่างเซฟบราวน์อย่างมอนจาโรนั่นแหละครับ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับตัวยาตัวอื่นๆด้วยนะฮะ เขามั่นใจว่ามีเฮแน่นอนนะครับ เป็นไตรมาสที่ส่งมอบตัวเลขได้สวยจริงๆ ตามจริงเลยอ่ะเพื่อนๆคิดกันเอาเองแล้วกัน สำหรับผมว่าโอ้โหมันมันสุดยอด แต่ว่าเราก็ต้องมาดูดีกว่าครับว่าเฮ้ยแล้วทำไม ขายกันเยอะขนาดนี้สิ่งนักลงทุนนั้นรับไม่ได้เมินทุกตัวเลขที่เราเพิ่งว่ากันมามันคือการพลาดผลการทดลองที่สำคัญนั่นคือยาลดน้ำหนักแบบกินของอีไลลิลลี่นั่นเองนะครับเพราะความหวังว่าจะได้ออกมาเป็นเจ้าตลาดแรกๆเลยนะครับหรือมีโอกาสแซงโนโวได้เนี่ยมันค่อยๆลดความหวังลงไปนะครับใครก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโนโวหรือลิลลี่ใครที่สามารถทำยากินที่มันลดน้ำหนักได้เป็นเจ้าแรกของโลกเราไปเนี่ยออกมาก่อนเนี่ยกุมความได้เปรียบแน่นอนนะครับสรุปนะเพื่อนๆครับใครเป็นสาวกโนโวนะฮะเฮ้ยเรานำอยู่นะผมต้องขอโทษด้วยผมไม่จำแค่กิเซมานะครับไม่ใช่เซมากุไทแบบ oral นะครับลิลลี่เนี่ยโดนเทวันนี้ครับยอมรับความจริงเลยว่าโนโวดูดีกว่าจริงๆเพราะว่าเขาลดน้ำหนักได้ประมาณสัก สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับอีไลลิลลี่ประมาณสัก สิบสองจุดสี่ นี่ผมไปเอาตัวเลขมาจากคนที่แชร์หุ้นยาโดยประจำสรุปเลยโนโวนะครับมีโอกาสสูงกว่าที่จะเป็นเจ้าแรกยาลดน้ำหนักแบบกินของโลกนะครับผมก็ลุ้นกันตอนต้นปีหน้าครับเพราะว่ายื่นเอกสารให้กับ เอฟ ดี เอ แล้วหรือว่าอย.สหรัฐนะครับเขารับไฟล์ไปแล้วก็ต้องลองดูครับว่า <laughs> ลิลลี่จะแก้ยังไงเออจะรีบทันได้ขนาดไหนแล้วก็เนี่ยผมก็เลยเข้าใจอีกมุมนึงนะไอ้ที่ผมแซวเล่นๆนั้นขออภัยนะครับจริงๆก็เข้าใจสายเก็งกำไรอยู่เหมือนกันว่ามันกำลังมาดีๆแท้ๆเลยครับรอบที่แล้วคือผลการทดลองก็ดีนะครับแหมมันอีกนิดเดียวทำไมไม่ได้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันพลาดไปอ่ะเข้าใจได้ก็น่าจะออกตามหลังมาประมาณสักครึ่งปีถึงหนึ่งปีโดยประมาณครับสำหรับอีไลลิลลี่โอ้ยนี่หุ้นอะไรครับเนี่ย นี่อันดับหนึ่งของโลกหรือเปล่าครับเนี่ยอือหือโอ้หลุดนะหลุดหลุดยังไงก็เอาไม่อยู่ครับเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบหรือแม้แต่หกแปดห้าโอ้ไปหมดเลยครับพี่แกกำแพงทะลุครับไททันบุกครับผมไททันบุก ของวันนี้นะฮะหกสามสาม ลงไม่ถึงหกหนึ่งเก้าอ่ะหรือหก หกยี่ไปแล้วกันเออตัวเลขกลมๆมาหกยี่ไปเลย ถ้าใครจะรอนะก็เสี่ยงรอกันวันพรุ่งนี้ว่าจะลงต่อหรือไม่นะครับถ้าลงต่อก็มีสิทธิ์ลงมา test ที่หกร้อยยี่สิบนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่า สวยอยู่นะฮะโอ้ forward พี อี ลดไปเยอะเลยนะครับดูการเติบโตของ Lilly นะครับแพงแล้วแพงได้อีกอ่าเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกนะเพื่อนๆครับของโลกเลยนะไม่ใช่ของสหรัฐอเมริกานะครับโอเคครับลิลลี่ก็สองหกศูนย์นะฮะหรือไม่ก็รอ อี เอ็ม เอ ไปเลยเจอกันเมื่อไหร่ก็บ้ากันเมื่อนั้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ แต่ถ้าใครจะเข้าเลยก็ไม่น่าเกลียดนะครับหกร้อยสี่สิบนะอยู่ที่มุมมองเพื่อนๆด้วยว่ามองว่าตลาดลิลลี่จะขนาดไหนนะครับสำหรับลิลลี่ถ้าใครไม่มั่นใจนะเข้าเว็บ Official ของเขานะครับแล้วเข้าไปดู Pipeline แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าความหลากหลายของพอร์ตลิลลี่มันอลังการขนาดไหนนะครับอัลไซเมอร์ก็มีมะเร็งก็มีภูมิต้านทานแบบแอปวี่เก่งๆก็มีส่วนโนโวปุ๊บวันนี้ก็โอ้โหเฮ้ยโอ้มาแล้วฮะสีเขียว โนโวโอเคครับผมก็ลงมาทำแนวรับช่วงนี้ครับผมขยับไปหน่อยนะประมาณสักสี่สิบห้าครับผมโอ้ยพี่โวเราเอ็นดูอ่ะอืมเอ็นดูตัวเองด้วยเอ็นดูโนโวด้วย คือเขาขนาดเนี้ยเออแล้วเขาครอบครองส่วนแบ่งยาเบาหวานด้วยนะโอ้คนเทแบบเฮ้ยไม่ให้เกียรติกันเลยอ่ะไม่ให้เกียรติเจ้าภาพเลยว่ะ อ่ะนะฮะขึ้นมาแล้วครับทำแนวรับที่สี่สิบห้าค่อยๆขึ้นกันไปครับผมวันนี้ก็บวกมา หกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ได้เห็น หกเปอร์เซ็นต์ ฝั่งเขียวนานแล้วนะฮะต้องจ้องให้มันถลนหน่อยโอเคเก็บเป็นความทรงจำไปฝันไปวันนี้ครับ หกเปอร์เซ็นต์ หกจุดแปดสี่ นะครับตอนแรกขึ้นมาสูงกว่านี้นะโอเคสี่สิบแปดนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นอย่างยั่งยืนนะต้องลองติดตามเรื่อยๆนะครับอย่าลืมเตือนกันตลอดครับภาษียาติดตามประเด็นนี้ให้ดีมีผลต่อเรื่องกำไรแน่นอนนะครับโนโวก็ประมาณสักแนวนี้เลยครับสี่สิบแปดหรือสี่สิบห้าผมว่ายังโอเคเพราะว่า forward พี อี เนี่ยเทียบกับ Lilly เมื่อกี้ยี่สิบเก้าดูโนโวความถูกสิครับถูกกว่าเป็นเท่าเลยสิบสามเท่านั้นเองนะครับแล้วแถมเก็บรอปุ๊บได้ปันผล สามจุดสี่ อีกต่างหากโอเคครับสี่สิบห้า สามสิบแปดแต่ถ้าใครจะคัดถ้าหลุดสี่สิบห้าต้องคัดนะถ้าจะคัดอ่ะโอเคนี่คือโนโวครับผมไปต่อฮะหุ้นมหาชนอย่างหุ้น O ครับ Realty Income รายได้ไตรมาสนี้ครับเพื่อนๆครับสูงสุดเป็นประวัติการเป็นไตรมาสที่สามติดต่อกันแล้วนะฮะชนะตลาดนะครับชนะคาดการไปได้แบบสวยๆครับธุรกิจยังคงไปได้ดีเก็บค่าเช่าแบบเพลินๆครับหมานหมานหมานกันไป เอ เอฟ เอฟ โอ นะครับออกมาที่ประมาณสัก หนึ่งจุดศูนย์ห้า อันนี้เป๊ะนะครับเท่ากับที่นักวิเคราะห์คาดไว้แล้วก็เท่ากับไตรมาสที่แล้วด้วยก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดแต่ก็ไม่ได้แย่ตรงตามคาดนั่นเองรอบนี้เผยแผนเรื่องของการลงทุนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ที่ผ่านมานี่โอนี่ไม่นิ่งเลยนะไตรมาสเดียวนี่อัดฉีดเงินลงทุนไปกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแถมเริ่มได้ผลตอบแทนแล้วนะครับเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยประมาณสัก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เดินหน้าหาของดีเข้าพอร์ตตลอดครับโอไม่นิ่งเลย ในเรื่องของเป้าหมายนะครับความมั่นใจมาเต็มครับประกาศปรับเพิ่มเป้าหมายการลงทุนอย่างต่อเนื่องไปอีกทั้งปีเลยนะฮะจาก สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเพิ่มมาเป็น ห้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกันไปเลยแสดงว่ามีดีลที่แกรอปิดอยู่เหมือนกันน่าจะเยอะแล้วก็โอเนี่ยเอาเงินไปลงที่ไหนเอาเงินไปลงที่ยุโรป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนในไตรมาสนี้มาจากฝั่งยุโรปแล้วก็อนาคตก็น่าจะเน้นยุโรปด้วยคาดการกำไรก็ปรับขึ้นนะครับยังคงมองอนาคตดีอยู่ครับเรื่องการปรับขึ้นกำไรไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับไม่ได้มองว่าเศรษฐกิจท้าทายแบบนี้จะสร้างความกังวลหรือความท้าทายมากขึ้นในเรื่องของการจัดการไม่มีเขายังมั่นใจว่ากำไรได้แน่นอนและได้กว่าที่เคยวางไว้ด้วยนะถือว่าโอเคอัตราการเช่านะครับยังคงอยู่ในระดับสูงครับ เก้าสิ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ คือแทบจะไม่มีห้องว่างเลยครับ ใครๆก็ยังอยากเช่ากับ O อยู่ ก็ทำค่าเช่าใหม่ได้สูงกว่าเดิมประมาณสัก หนึ่งร้อยสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คือก็ขึ้นค่าเช่าใหม่ได้แบบนิ่มๆนะยังคงมีอำนาจอยู่ ส่วนเรื่องของค่าเช่าจากสาขาเดิมก็โตเรื่อยๆครับ อาจจะไม่เยอะนะเพื่อนๆครับ แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่ามั่นคงนะครับ เหมือนกินเงินผลไปเรื่อยสุดท้ายมาฟังเฮียมิตรดีกว่านะคุณสุมิตรรอยนะครับ เขาก็บอกในรอบนี้ว่า Data Center เนี่ยอยู่ในสมองเลยนะ และสนใจมากๆด้วยนะครับ แต่เฮียมิตรบอกว่าไม่รีบร้อนนะครับ อยากจะรอเจอดีลที่ดีจริงๆครับ เจอคนที่ดีจริงๆ ก็ยังคงเลือกเยอะอยู่ เพราะว่ามีกฎในการคัดเลือกที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะครับ แต่ถ้าเจอดีลใหญ่เมื่อไหร่ครับ ก็จะปิดให้ได้ครับ ทุ่มไม่อั้นอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็มีประเดิมไปบ้างแล้ว ส่วนในเรื่องของปันผลในรอบนี้ก็ไม่ได้พูดถึงปันผลแบบตรงๆนะครับ เขาพูดในเรื่องของเนี่ยถ้าจะไปเก็บพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเก็บ O ดีกว่าไหมประมาณนี้นะครับ แถมได้ราคาหุ้นขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหุ้น O ขึ้นแน่นอนประมาณนี้ โอเค นี่คือ O ครับ ผู้ถือหุ้นครับ รายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์สามไตรมาสติดครับ ราคาไม่ได้เพิ่มอะไรมากมาย ไม่ค่อยได้ผันผวนด้วย ผมคิดว่าผู้ถือหุ้นนะครับ รออย่างเดียวครับ เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหุ้นน่าจะขึ้นมาถึงแนวต้านนี้ได้ ห้าสิบเก้า แต่ผมว่าเนี่ยแหละรอเฟดอย่างเดียวนะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ผมว่าแนวนี้ก็เข้าได้นะฮะ ปันผลระดับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ test ที่ อี เอ็ม เอ เส้นสองนะครับ ปกติ วันที่หนึ่ง วันที่สองนะ สาม สี่ ห้า เนี่ยหลายวันนะ test เส้นสองแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ ลองดูว่ารอบนี้จะหลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดมาก็เจอเส้นสามที่ ห้าสิบห้า ฉะนั้นแล้วแนวรับเนี่ยเข้าเลยก็ได้ หรือจะเสี่ยงรอที่ประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า อีกทีก็ ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงแล้วแหละ เพราะว่านี่มันจะเริ่มจากกลายเป็นขาขึ้นละ เพราะมันอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนะครับ โอเค นี่คือหุ้น O หุ้นหุ่นยนต์นะครับ เกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ซึ่งคนเป็นกันเยอะมากๆด้วย แล้วก็โลกของเรายังคงมีความต้องการการรักษาที่ตอบโจทย์อยู่นะฮะ ยังมีเรื่องของช่องว่างทางการตลาดอีกเยอะเลยครับ มูลค่าตลาดนี้ไม่ธรรมดานะ และมันจะเติบโตต่อเนื่องไปด้วยนะครับ อันแรกเลยครับ เรื่องของรายได้เปิดมาโหดเลยนะครับ รายได้โตสนั่นครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบเป็นรายปีนะครับ ที่เจ๋งกว่านั้นคือเริ่มคุมเกมได้ดีขึ้นแล้วนะครับ คือขาดทุนลดลง แถมกำไรขั้นต้นพุ่งไปเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับผม เราจาก ห้าสิบ กว่าๆ ตลาดต่างประเทศรอบนี้โตระเบิดจริงๆครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ชัดเจนเลยนะฮะว่าเทคโนโลยีของ Procept นั้นเริ่มเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะ ไม่ได้เก่งแค่ในบ้านนะครับ กองทัพหุ่นยนต์ยังคงขยายอย่างต่อเนื่องครับ ตอนนี้มีติดตั้งไปแล้ว หกร้อย เครื่องทั่วโลกนะฮะ ยิ่งติดตั้งเยอะรายได้ประจำเรายิ่งเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีในเรื่องของวัสดุสิ้นเปลืองก็จะยิ่งเยอะมากขึ้น สถานะทางการเงินสำคัญมากๆนะ เพราะว่า Procept ยังคงเป็นหุ้นที่ไม่ได้ใหญ่เลยครับ จะว่าหุ้นเล็กก็ได้นะฮะ เทียบกับ ไอ เอส อาร์ จี ไม่ได้ คนละเรื่องกันเลย เวทต่างกัน ปกติเนี่ยต้องบอกนะหุ้นกลางๆเนี่ยกลางเริ่มต้นหรือหุ้นเล็กเนี่ย ก็จะติดปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทอง แต่สำหรับ Procept ผู้ถือหุ้นก็ไม่ต้องกังวลเลยนะ กระสุนเต็มแม็กมากๆครับผม มีเงินสดในมือกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จะเอาไปวิจัยพัฒนาหรือขยายตลาดต่อเนื่องก็ยังไหวครับ บริษัทเป็นบริษัท growth ที่หนี้น้อยมากๆ ปกติเนี่ยพวก growth จะใช้เงินเยอะ กู้เยอะ ระดมทุนเยอะ แต่ไม่ใช่กับ Procept นะครับ เขาจัดการได้ค่อนข้างดี คือเทียบกับเงินสดแล้วว่าหนี้น้อยมากนะ จิบๆเลย ก็เงินทุนหมุนเวียนน่าจะมีใช้ต่อไปได้เรื่อยๆ อีกประมาณสัก สาม ปี เนี่ยคือจุดแข็งของ Procept ที่ผมชอบด้วยนะครับมาฟัง ซี อี โอ คนใหม่นะครับคุณแรรี่วูดนะครับ นี่เป็นระดับตำนานแม่ทัพเลยนะ ถ้าผมไม่มั่นใจ Procept ว่าจะสามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ผมก็คงไม่เอาตัวเองมาเสี่ยงหรอกนะครับ ผมมาด้วยใจฮะ คิดว่าจะพาบริษัทนี้ไปถึงระดับผู้นำของโลกได้นี่นะครับ เออ นี่คือ Procept ส่วนเรื่องของทำไมโดนเทขาย มันเป็นเรื่องของความคาดหวังที่มันสูงมากนะครับ เพราะว่าเขาคิดว่า Procept เนี่ยน่าจะทำการขาดทุนได้น้อยกว่านี้ Procept นะตอนนี้ครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แรกๆผมเห็นว่ามันไปล่วงไป สามสิบแปด เลยนะ เฮ้ย จริงด้วย จันเชกลับมาช้อน Procept ใหม่วันนี้ครับผม โอเค จันเชกลับมาเปิด Procept แล้วไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้อ่านวิเคราะห์จันเชกันนะครับ ในเรื่องของ PRCT รอติดตาม ราคาตอนนี้ก็ทะลุแนวรับไปเรียบร้อยปัวเข้าไปนะครับ ลงมาที่ สามสิบเจ็ด ก็เนี่ยครับ สามสิบเจ็ด ก็ได้ หรือว่าจะเสี่ยงรอแนวรับต่อไปก็คือต้านเดิมประมาณสัก สามสิบห้า เนี่ยครับ สามสิบห้า ได้อยู่ อาจจะเสี่ยงรอก็ได้นะครับ คุณมันก็อาจจะมีความกลัว ต่อเนื่องกันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ให้ดูตรงนี้ Time Frame Week อาร์ เอส ไอ โหดมาก ขายเยอะจนเกินไปมากครับ ระดับ ยี่สิบ เลยนะฮะ และ Procept ไม่ได้อยู่ระดับนี้มานานมากแล้ว แล้วก็คิดว่ามองยาวๆ ก็ไม่น่าพลาดสำหรับหุ้นนี้ แต่ก็รับความเสี่ยงนะ หุ้นยังคงมีความเสี่ยงนะครับ ทุกหุ้นมีความเสี่ยง แอดครับ ถ้าลง NVIDIA ตอนนี้ยังทันไหมครับ โอเคนะฮะ ดูนะครับ เรื่องของ ทางเทคนิคก่อนเลยครับ เพราะว่ามันบ่งบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ สายตาของนักลงทุนเนี่ยมองหุ้นนี้ยังไงบ้าง สูงนะครับ เพราะว่าเข้าโซนเขาเรียกว่า overbought ไปแล้ว เออ เมื่อวานพูดผิดนะ ชอบพูดผิดทุกทีเลยเนี่ย overbought นะ อันนี้ oversold นะครับ เข้าโซน overbought ไปนะครับ ก็คือซื้อเยอะจนเกินไป นี่นะครับ ก็มีความเสี่ยง นะครับ นี่คือจุดแรก จุดที่สองครับ นี่ครับ ตั้งแต่ต้นนี้ต้นน้ำเพียบไปหมดเลย นะครับ นี่คือจุดที่สอง จุดที่สามครับ time frame week ชัดมาก ยังไม่มีแดง สาม จุดเสี่ยง สาม วันอันตราย <laughs> สาม จุดเสี่ยงอันตรายนะครับ และต้องถามเราตัวเราว่าเรารับความเสี่ยงระยะสั้นแบบนี้ได้ไหม นี่คือความเสี่ยงระยะสั้น ถ้าเกิดอะไรผิดแผนขึ้นมาหรือทรัมป์ทรงกริ้ว หรือว่าอะไรก็ตามแหละ มันเกิดขึ้นต้นน้ำพร้อมเทได้เสมอ แต่ถ้าระยะยาวๆ แหมระดับแบบนี้ครอบครองส่วนแบ่งทางการตลาดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ เอ ไอ ยังไปต่อ ผมคิดว่า สองร้อย ก็น่าจะถึง แต่ก่อนที่จะถึง สองร้อย อาจจะวูบไปก่อน วูบปุ๊บ แล้วค่อยขึ้นมาอีกที สองร้อย เหมือนรอบนี้ครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้า ร้อยห้าสิบสอง นะครับ รอบนั้นเราบอกว่าน่าจะถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ปรากฏว่ามันวูบไปก่อน ฟึบ อ่า เห็นไหม วูบไปปุ๊บถึงประมาณสัก แปดสิบ ต้น แล้วก็กลับขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณแบบนี้ น่าจะเห็นภาพ ไม่ปิดโอกาสเสี่ยงวูบได้ แต่เวลาวูบปุ๊บ จัดตามแนวรับกันไป เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่แท้จริงอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย แต่ต้องให้มีมุมมองเหมือนกันนะว่าเข้าใจและมั่นใจจริงๆว่าอะไรจะทำให้มันกลับขึ้นมาได้ ถ้าเรา mindset ไม่แข็งแกร่งนะครับ โอเค ลองศึกษาดูอีกทีนะครับ นี่คือคำตอบของผมสำหรับ NVIDIA ทั้งสั้นทั้งยาว เซลเซียสนะครับ รอบนี้ทะยานจริงๆ เทรนรักษาสุขภาพยังคงมาแรงนะฮะ ดันรายได้เซลเซียสนะครับ โตสนั่น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม โอ้ ไม่ได้เห็นมานานแล้ว แล้วก็ในเรื่องของรายได้นะครับ ยังคงขับเคลื่อนด้วยเด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งไปคว้ามาอย่างอารานี่นะฮะ ดันไปอีกประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า จำได้นะอยู่ไลฟ์นั้นใครที่จะขายนะ บอกรอก่อน รอรายได้ของอารานี่ก่อน เนี่ยมาแล้วนะไตรมาสนี้นะ ซึ่งมันจะขึ้นต่อแน่นอน ได้ตัวนี้มา ไอ้ตัวนี้มันเจ๋งมากนะครับ เมื่อได้มาแล้วมันจะไปไหนเสีย กำไรก็เกินคาดกันไปนะครับ นักวิเคราะห์ก็อ้าปากค้างกันไปแล้ว โอ้ กลับมาแล้วจริงๆหรือ ได้อารานี่มาปุ๊บส่วนแบ่งทางการตลาดก็เลยเพิ่มเลยฮะ ตอนนี้เพิ่มเป็น สิบเจ็ดจุดสาม นะฮะ ตำแหน่งทางการตลาดเริ่มแข็งแกร่ง เอ่อ อัตรากำไรขั้นต้นก็ลดลงเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆปรับกันไป ซี อี โอ ยังบอกว่าเซลเซียสเนี่ยยังคงไปได้อยู่นะครับ เขายังคงมั่นใจมากๆ แล้วก็มีร่ายยาวถึงอารานี่ด้วย ค่อนข้างมั่นใจเหลือเกินว่ามาเด้ มอนสเตอร์ มาเด้ กระทิงแดงนะครับ เออ ไม่กลัวแล้วนะครับ มีอาวุธที่ค่อนข้างคมอย่างอารานี่เข้ามา ก็ลองดูนะครับว่าจะไปได้ที่ไหน นี่คือคร่าวๆเซลเซียสนะครับ เราไปดูราคาเขาดีกว่า อ่า ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นนะ อ่า เพื่อนๆดูการฝ่าฟันนะ ใครเป็นสมาชิกใหม่นะฮะ นี่ครับ เราฝ่าฟันกันมา โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตาย ลงจากตรงนี้ โอ้โห คนออกคนโดดเพียบเลย เอ๊ะ ดูดิ หุ้นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับ ไอ้หุ้นที่มันมีพื้นฐานดีอ่ะนะ ตราบใดก็ตามที่หุ้นนั้นยังคงมีพื้นฐานดี ยังคงมีแนวโน้มอยู่นะครับ วันนั้นน่ะมันอาจจะไม่เห็นแต่พื้นฐานมันยัง มันยังได้อ่ะ เออ แววมันยังมีอ่ะ เฮ้ย มันกลับมาได้นะ จริงๆ เนี่ย พิสูจน์แล้วนะครับ เนี่ยค่อยๆชนะต้านมาเรื่อย เราอย่าไปหวังว่ามันจะขึ้นมาแบบปุ๊บเดียวนะ ไม่ใช่นะ อันนั้นมัน มันละครแล้วนะครับ ความเป็นจริงไม่ใช่ครับ มันต้องใช้เวลาในการเรียกความมั่นใจของนักลงทุนนั่นเอง เซลเซียสนี่คืออีกหนึ่ง case study เลยนะครับ จากใครเห็นก็ว่าตายมันฟื้นขึ้นมาด้วยดราก้อนบอลนะครับ ด้วยอะไรก็ตาม เออ เนี่ยขึ้นมาได้ชนะต้านตรงนี้นะครับ โอ้โห แท่งยาว แล้วก็ตอนนี้ผมพูดได้เลยนะว่าด้วย Time Frame Day เซลเซียสกลับมาเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะฮะ เหนือ อี เอ็ม เอ ต่อไปครับ เราจะไป ที่ต้าน ห้าสิบห้า อีกทีก็ประมาณสักเนี่ยต้านที่ หกสิบ มองก่อน ห้าสิบห้า กับ หกสิบ ผมอาจจะไปเก็บกำไรที่ หกสิบเจ็ด อ่านะฮะมันต้องให้ค่าเสียเวลาผมด้วย เพราะมันไม่มีปันผล ให้ค่าตื่นตกใจของผมด้วยนะครับเออต้องขอเป็นเรี่ยรายเงินกันสักหน่อยเซลเซียต้องจ่ายให้ผมนะครับ จะไม่เก็บฟรีแน่นอน เท่าทุนไม่มีสำหรับผมนะครับ เออถ้าเสียก็เสีย ถ้าได้ก็ต้องได้ ผมจะไปเก็บกำไรที่ประมาณสัก หกสิบเจ็ด โดยประมาณนี้แผนอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ แต่มองไว้ก่อนเนี่ยอารานี่ยังไปต่อเนี่ยอารานี่แน่นอนนะครับ และมันจะถึง ห้าสิบห้า และมันจะถึง หกสิบเจ็ด ค่อนข้างมั่นใจ ถ้าไม่ถึง ก็คือไม่ถึงนะครับ แต่ถึงแหละพูดเล่นๆ ถึงแน่นอนนะอารานี่เข้ามา ลองทำการบ้านกันดูดีกว่าว่าอารานี่มันเจ๋งขนาดไหน ไปดูต่อครับ Fortinet โดนอะไรกันขนาดนั้นนะครับ นี่หุ้นอันดับสองทางด้าน Cyber Security นะ พี่แกเทเหมือนหุ้นเล็กๆเลยนะครับ คือหุ้นดิ่งหนักทันที คือไม่ใช่ตัวเลขไม่ดีครับ ตัวเลขสวยหลายอย่างนะครับ แต่เรื่องของอนาคตนะฮะ เรื่องของการคาดการณ์นั่นเอง เพราะว่าเขาคาดการณ์ คิว ทรี เนี่ยต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นิดหน่อยนะครับ แต่มันยังมีในเรื่องของอื่นๆอีก ปัจจัยอื่นที่เป็นอนาคตที่แบบเฮ้ย Fortinet ทำไมมันทำให้ส่ง ส่งภาพว่า ลูกค้าจะชะลอ การบริการอาจจะชะลอตัวลงก็เป็นไปได้ วันนี้ก็ไปลาก CrowdStrike ไปลาก Palo Alto ร่วงลงไปด้วยนะครับกำไรต่อหุ้นก็ชนะสวยๆ รายได้รวมก็เป๊ะตามคาด แถมโตขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ยอด billing ก็สูงกว่าที่คาด เนี่ยกำไรดำเนินงานก็ดี จัดการยังคงเจ๋งอยู่ คือตัวเลขอะดี ไม่มีปัญหาเลยครับ ไตรมาสที่ผ่านมา แต่มีปัญหาในเรื่องของอนาคตอย่างที่ว่า มันค่อนข้างทำลายความเชื่อมั่นนะครับ ว่าจะไปขายที่เกินร้อยขึ้นไปเท่านี้เท่านี้ ก็เลยร่วงลงมาเลย Fortinet เนี่ยคาดการณ์ยังคงเป็นปัญหาอยู่ คาดการณ์ทั้งปีด้วย แล้วก็มุมมองจากผู้บริหารก็บอกว่าที่โตได้ขนาดนี้เพราะว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆในการเอาใจใส่ลูกค้าทำให้ยอด billing นั้นทะลุเป้าหมายแบบสบายๆ แต่มุมมองนักวิเคราะห์กับมุมมองในเรื่องของสำนักวิเคราะห์ค่อนข้างเป็นกังวลอยู่เหมือนกัน บริษัทเผยว่าลูกค้ารอบใหญ่อัปเกรดไปแล้วเกือบครึ่งทางซึ่งเร็วกว่าที่คิดทำให้นักวิเคราะห์กังวลนะครับว่าอ้าวแล้วรอบต่อไปจะยังไงโบรกเกอร์ใหญ่นะครับก็ปรับอันดับลดลงไปราคาเป้าหมายด้วย คือปรับลดเรตติ้งอ่ะเออไม่ใช่หุ้นที่น่าซื้อในตอนนี้แล้ว แล้วก็มีผลกระทบต่อราคาหุ้นทันทีครับร่วงลงประมาณกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Fortinet โอ้โหร่วงแบบว่าหมดกันภาคส่วน Cyber Security นะครับ โอ้โห วันนี้เราได้เห็นแท่งแดงเยอะมากจริงๆในในพอร์ตของผม ลงมาก็แนวรับประมาณนี้ยังพอได้อยู่ นะครับ ลงมาถึงที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ครับผม แล้วก็เด้งขึ้นไปตอนนี้อยู่มาสัก เจ็ดสิบสอง ฮะ ก็นี่แหละครับ แนวนี้เลยครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ อีกทีก็ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ผมว่าสุดแล้วนะ ไม่น่าจะลงได้มากเกินเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็คือขายมากจนเกินไป เมื่อกี้ Procep ยี่สิบ ใช่ไหม ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของ Fortinet นะครับ ระดับนี้โดนไป สิบห้า นะฮะ แนวรับยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็คิดเขาคิดว่าเนี่ยจะขึ้นไปขายอย่างน้อยต้อง all time high แน่นอน บริษัทใหญ่ระดับนี้อันดับสอง ทางด้านภาคส่วน Cyber Security นะครับ เมื่อทำไม่ได้ตามเป้าก็โดนเทกันไป ก็รอกันไปครับ เจ็ดสอง ห้าเจ็ด สี่สิบเจ็ด คงสำคัญมาก อนาคตยังคงดีนะครับ ผมคิดว่าระยะยาวเดี๋ยวก็กลับมาได้ หุ้นเนี้ยมันเป็นแบบนี้แหละ โดนตลอดไม่รู้เป็นไร Fortinet ไตรมาสไม่ค่อยจะชนะไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่เอออะไรที่เราแบบจะให้สบายใจไม่ได้เลยผู้ถือหุ้นนะครับเข้าใจกันดี แต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันก็ก็ขึ้นมาได้นะความสำคัญลูกค้าความแข็งแกร่งความครอบคลุมนะนี่คือ Fortinet นะครับ IONQ หุ้นทำควอนตัมนะครับควอนตัมที่มีพื้นฐานค่อนข้างดีเลยในตลาดรอบนี้ก็ผสมผสานครับมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อกังวลรายได้ก็โตเกินคาดครับแต่การขาดทุนโอ้โหอันนี้ก็ยังคงกุมขมับอยู่เพราะว่ามันขาดทุนกว่าที่ตลาดเขาคาดคิดกันไว้ด้วยนะแต่ถ้าเรื่องรายได้เนี่ยอ่ะโอเคอันนี้ยกให้นะครับชนะแบบใสๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของการขาดทุนก็โอ้เยอะไปเพราะว่าบางคนเนี่ยให้ความใส่ใจเรื่องของการขาดทุนด้วยในส่วนของนักลงทุนขาดทุนพอประมาณพอได้แต่ถ้าขาดทุนมากกว่าที่คิดไว้รับไม่ได้ก็โดนกันไปมาดูเรื่องของมุมมองและเป้าหมายนะครับบริษัทยังคงมีความมั่นใจครับ ซี อี โอ ยังคงมั่นใจเต็มที่ว่าน่าจะไปถึงรายได้ที่ประมาณสัก แปดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อย ล้าน ตรงกับที่ตลาดเขาคิดไว้ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดเรื่องเงินทุนอ่าอันเนี้ยผมชอบควอนตัมตรงเนี้ยสถานะทางการเงินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับมีเงินสดในมือหนาปึก หนึ่งจุดหก พันล้านเหรียญพร้อมลุยไปต่ออีกหลายปีเฮ้ยเขาบริหารได้ดีนะควอนตัมตัวเนี้ยแล้วก็มีการปรับทัพผู้บริหารนิดหน่อยนะโดยดัน ซี อี โอ ขึ้นมาคุมตำแหน่งประธานบอร์ดก็ส่งความเชื่อมั่นเต็มร้อยดูกันยาวๆ IONQ ครับอ๋อ สามเปอร์เซ็นต์ เองไม่ได้ลงทะลุนะครับติดต้านแต่ไม่ทะลุต้านประมาณสัก สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับวันนี้ลงมาไม่ถึงแนวรับที่ สามสิบเจ็ด วันนี้ลงได้แค่ สามสิบแปด เท่านั้นเองถามว่าช้อนได้ไหมก็บางคนอาจจะเสี่ยงรอสักหน่อยเอา สามสิบเจ็ด อีกนิดนึงจะได้ตรงกับ อี เอ็ม เอ เส้นสองพอดีเลยหรือไม่ก็เสี่ยงรอ สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็ได้สำหรับควอนตัมตัวนี้ก็ไตรมาสนี้ผสมผสานจริงๆแต่ด้วยเรื่องสถานะทางการเงินก็เลยว่าไม่ต้องเป็นกังวลมากไปดูตัวสุดท้ายครับ ELF เครื่องสำอางที่ขายดีมากวัยรุ่นชอบชอบภาพรวมวันนี้ฮะผลกำไรต่อหุ้นดีกว่าที่คาดแต่ก็น่าห่วงเล็กน้อยเพราะว่ายังน้อยกว่าปีก่อนที่ทำได้รายได้รวมสูงกว่าที่คาดไว้เยอะส่วนมากมาจากยอดขายหน้าร้านและออนไลน์ที่ยังคงโตรุนแรงอยู่นะครับส่วนเรื่องของกำไรอันนี้ก็โตแรงคิดเป็นหนึ่งในสี่ของยอดขายทั้งหมดสะท้อนการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยมตัวเลขดีการบริหารดีกำไรรายได้ถ้าโดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคแม้ว่าจะไม่ได้แบบโอ้เยอะมากกระฉูดนะแต่ก็ถือว่าดีในเศรษฐกิจที่มันท้าทายแบบนี้นะครับมันเป็นพวกของสิ้นเปลืองครับเครื่องสำอางก็ต้องอาศัยเงินในกระเป๋าการตัดสินใจของผู้บริโภคด้วยกำไรขั้นต้นงานลดลงนะครับเหลือประมาณสักหกสิบเก้าแต่ว่ายังคงสูงอยู่นะถ้าเทียบกับทางด้านคู่แข่งก็เรื่องของภาษีนั่นเองแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มันเพิ่มมากขึ้นและนี่ยังคงเป็นอะไรที่เป็นความเสี่ยงหลักในตอนนี้ครับสำหรับ ELF ปัญหาภาษียังคงเป็นเรื่องใหญ่นักลงทุนยังคงไม่นิ่งนอนใจนะครับยังคงมีความกังวลสูงอยู่แล้วก็ประกาศไม่ตั้งเป้าการเงินตรงนี้ฮะก็คือว่าไม่ให้ความแน่นอนอะไรเลยครับตั้งเป้ากันไม่ถูกแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับทำอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันนั้นก็โดนครับวันนี้ก็จะไปเหลือได้ยังไง คือมันมีอะไรเยอะแยะนะครับซับซ้อนมากกว่านั้นเขาเลยแบบประเมินกันไม่ถูกอ่ะมันยากจริงๆก็เลยว่าอ่ะไม่ให้ดีกว่าปฏิกิริยาของนักลงทุนนะครับก็กังวลเรื่องของกำไรที่ลดลงมาบ้างด้วยแล้วก็เรื่องของภาษีที่มันค่อนข้างหนักจนถึงว่าคาดการณ์ไม่ถูกเนี่ยก็เลยขายกันไปเลยครับหลังจากประกาศไตรมาสผู้บริหารยังคงมองบวกอยู่ครับคาดว่ายอดขายครึ่งปีแรกจะโตกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคาดการณ์กำไรตรงนี้กดดันหน่อยนะครับเพราะว่าจะลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่ทำได้ประมาณสัก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผสมผสานแต่เป็นในทิศทางที่ยังคงน่ากังวลอยู่สำหรับอนาคตของ ELF นะครับโอเคนะฮะทะลุรับทะลุ อี เอ็ม เอ สามเส้นเส้นไหนก็เอาไม่อยู่นะฮะทั้งด้านความกังวลแบบนี้ก็ประมาณสัก เก้าสิบห้านะแนวรับ เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบห้า แปดสิบหก อีกทีก็เอาลึกๆหน่อยครับประมาณสัก เจ็ดสิบสำหรับ ELF นะครับอ่าเรียบร้อยครับผม